สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ
และไอเทมในวันนี้ก็จะเป็นหน้ากากฮีโร่นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมของวายไลท์เอาล่ะเราไปดูวิธีการรับกันได้เลย
แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับ ทุกคนก็เข้ามาที่ map ตัวนี้นะ เดี๋ยวลิงก์ map ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ และเมื่อทุกคนเข้า map มาแล้วก็เดินตามวิดีโอมาเลย ให้มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะให้ quest เราทำนะครับ เราก็ทำ quest ตามที่มันบอกเลย quest ก็คือฝึกกำลังกายนะ สามารถฝึกได้โดยการกดที่ปุ่มนี้ พอกดฝึกแล้วเราต้องคลิกเมาส์ด้วยนะครับ พอฝึกครบตามที่มันบอกแล้วก็กลับมาคุยกับมันอีกทีนึง พอเราทำ quest แรกกับ NPC เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ชิ้นแรกมาแล้วนะ เป็นหน้ากาก เอาล่ะสำหรับชิ้นต่อไปก็ให้ทำ quest ต่อไปนะ ก็มารับ quest กับ NPC ตัวเดิมได้เลย เราก็ทำเพิ่มสัก 2-3 quest นะครับ มันให้เรากดอะไรเราก็กดตามที่มันบอกได้เลย จริงๆ ถ้าใครไม่อยากทำก็สามารถเดินมาได้เลยตามวิดีโอนะครับ พอฝึกครบสัก 2-3 quest แล้วนะครับ ก็ให้เดินตามวิดีโอมาเลยนะ พอเดินตามวิดีโอมาแล้วเราก็จะเห็น NPC ตัวนี้นะครับ ก็ให้กดคุย จากนั้นก็รับ quest ได้เลยครับ quest ก็คือฝึกค่าความไวนะครับ โดยการกดที่ตรงนี้แล้วก็คลิกเมาส์ได้เลย เราก็ฝึกให้ครบตามที่มันบอกนะ ถ้าเราทำ quest ไว้แล้วนะครับ เราก็จะได้เงินมา เราสามารถเอาเงินมาอัปเกรดอันนี้ได้นะ มันจะทำให้เราฝึกเร็วขึ้น พอครบแล้วก็ให้มาคุยกับ NPC พอเราได้เหรียญตานะครับ เราก็จะได้ไอเทมมาแล้ว แค่นี้เองนะครับ
Nice.
และเมื่อใครแลกได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนี่ครับชิ้นแรกก็จะเป็นผ้าคลุม ส่วนอันที่2ก็จะเป็นหน้ากากนะ ถ้าใครอยากได้ก็รีบไปเล่นไปรับได้เลยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ